สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกันย์ทุกๆท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องอ่านดวงสไตล์ตั๊กแตน ช่องที่จะทำให้การดูดวงไม่เครียดอีกต่อไป และได้รับกำลังใจดีๆกลับไปในทุกๆวันนะคะ วันนี้จะพาชาวลัคนาราศีกันย์ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม ถึง ยี่สิบเอ็ด กันยายน เข้าสู่ดวงรายเดือนประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทางด้านโหราศาสตร์สากลและทางด้านไพ่ทาโร่ต้องการบอกอะไรชาวลัคนาราศีกันย์ในเดือน กุมภาพันธ์นี้บ้างนะคะ ในเดือนนี้ดาวพุธซึ่งเป็นดาวประจำตัวคุณเดินถอยหลังนะคะทำให้ชาวลัคนาราศีกันย์รู้สึกเหนื่อยหน่ายไม่ค่อยกระตือรือร้น และมีปัญหาเรื่องงานที่ต้องติดต่อกับผู้ใหญ่ หรือการเผยแพร่เรื่องราวต่างๆออกสู่สาธารณชนเนี่ยยังไม่ใช่จังหวะเวลาที่ดีนัก ขอให้รอหลังวันที่สามกพไปก่อนนะคะ หลังจากวัน ดาวศุกร์เดินหน้าในวันที่ สามสิบ มกราคม ส่งผลให้การเงินและการเดินทางไกลหรือเรียนรู้ในระดับสูงขึ้นของชาวลัคนาราศีกันย์ไปได้ไกลมากขึ้นกว่าเดิมอีกนะคะ หากสนใจศึกษาโหราศาสตร์ในช่วงนี้ก็เป็นช่วงจังหวะเวลาที่ดีด้วยเช่นกัน และคุณจะได้พบเจอครูบาอาจารย์ที่ดีที่ช่วยส่งเสริมความรู้และ กับอาชีพในอนาคตของคุณอีกด้วยนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นด้านโหราศาสตร์นะคะ แต่คุณจะได้เจอครูบาอาจารย์ที่คอยชี้แนะเรื่องราวที่คุณกำลังเป็นปัญหาอยู่ในขณะนี้ ให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนั่นเองนะคะ ชาวลัคนาราศีกันย์ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทางด้านไพ่ทาโร่ในเดือน กุมภาพันธ์นี้ต้องการบอกอะไรชาวลัคนาราศีกันย์บ้างนะคะ ในเดือนนี้มีไพ่ Major Arcana มา ใบแรกนะคะเป็น Emperor นะคะ และใบที่สองเป็น The Moon นั่นเองนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยบอกได้เลยว่าในเดือนนี้ของชาวลัคนาราศีกันย์คุณมีเรื่องราวเกี่ยวกับ ความรู้สึกเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ เพราะว่ามันจะมีไพ่ ห้าเหรียญเป็นไพ่แทนตัวคุณนะคะ คุณก็จะมีความรู้สึกห่อเหี่ยว ใจ เบื่อ เมื่อยล้ารู้สึกเจ็บปวด รู้สึกเหมือนกับไม่ได้เติมเต็ม และก็รู้สึกถูกทอดทิ้งนะคะ ไหนจะยังมีเรื่องอารมณ์ความรู้สึกที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับ เป็นไพ่ถ้วยก็คือหกถ้วยนะคะ แล้วก็ใบต่อมาก็คือเด็กถ้วยนะคะ สองถ้วยเข้าไปอีกนะคะ เท่ากับว่าในเดือนนี้เนี่ย งานของคุณหรือทุกๆเรื่องเนี่ยค่อนข้างที่จะขึ้นกับอารมณ์ลึกซึ้ง มากๆนะคะ โดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับความรู้สึกเกี่ยวกับคนในครอบครัวและคนที่คุณรักเนี่ยจะค่อนข้างที่จะกระทบกระเทือนจิตใจชาวลัคนาราศีกันย์ค่อนข้างที่จะสูง มากๆเลยพอทีเดียวเนาะในเรื่องนี้ในเดือนนี้นะบอกได้เลยว่างานของคุณนะค่อนข้างที่จะเหนื่อยหนักเลยนะคะ เพราะว่ามันจะมีทั้งไพ่ Emperor นะคะ Emperor แล้วก็มีสามเหรียญ นะ Emperor สามเหรียญนะคะ และยังมีหนึ่งดาบอีก บอกได้เลยว่าคุณจะมีการ ได้รับมอบหมายงานใหม่ๆ การแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าการ สร้าง พื้นฐานโปรเจกต์บางอย่างให้กับตัวคุณนะคะ ถึงแม้ตัวคุณจะไม่พร้อมเนี่ย หัวหน้างานของคุณก็ค่อนข้างที่จะมอบงานให้เพราะเขาเห็นศักยภาพในตัวคุณนะคะ ว่าคุณสามารถที่จะทำได้อีกทั้งนะชาวลัคนาราศีกันย์ คุณเป็นคนที่ไม่ค่อยปฏิเสธ และคุณชอบที่จะดูแล นะคะ ถ้าเขาให้เกียรติให้เกียรติคุณปุ๊บ หรือเห็นความสามารถของคุณปุ๊บ แล้วพูดจากับคุณดีๆ คุณจะทำให้นะคะ ปัญหาอุปสรรคที่จะทำให้ เกิดเรื่องเกี่ยวกับการงานที่ไม่สามารถก้าวไปข้างหน้าได้ก็คือ คนรักหรือครอบครัวนะคะ นั่นเองนะ เพราะว่าถ้าใครมากระทบกระเทือนเกี่ยวกับคนในครอบครัวหรือคนที่คนรักปุ๊บเนี่ย เรื่องการงานเรื่องเกี่ยวกับทุกๆอย่าง ของคุณจะชะงักงันทันที เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย โดยเฉพาะเรื่องความรักนะคะ เพราะว่า ยังไงก็สองถ้วยอยู่เหนือ สี่ถ้วยนะคะ อย่างนั้นแล้วเนี่ยก็ขอให้มีสติมากๆในการที่จะทำงานในทุกๆอย่างนะคะ เพราะบางอย่างเนี่ยบอกได้เลยว่างานอันนี้ที่คุณได้รับมอบหมายมาหรือต้องดูแลเนี่ย ค่อนข้างที่จะเป็นโปรเจกต์ใหญ่นะคะ มีคนให้ความช่วยเหลือคุณไหม บอกได้เลยว่ามีนะคะเนี่ยมันมีไพ่ทั้งหกเหรียญนะคะ แล้วก็ สามเหรียญมา มีนะคะ มีคนคอยดูแลผลงานคุณอยู่ คอยดูผลงานคอยจับตาคุณอยู่ เพราะว่าเขาอาจจะผลงานอันเนี้ยส่งผลให้คุณได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในอนาคตด้วยนะ ชาวลัคนาราศีกันย์ ดังนั้นแล้วสร้างผลงานตัวเองให้เต็มที่นะคะ หากใครทำงานช่วยเหลือเกี่ยวกับองค์กรการกุศลอยู่ หรือช่วยเหลือผู้ที่ยากไร้นะคะ เป็นงานที่เกี่ยวข้องกับการดูแลบริการคนอื่น ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ก็ตามนะคะ เดือนนี้ก็บอกได้ว่าค่อนข้างที่จะมีงานเหนื่อยหนักหน่อยนะ ถ้าเกิดเป็นหมอเป็นพยาบาลก็ ขยันสู้ๆหน่อยนะคะ เป็นกำลังใจให้หมอกับพยาบาลในช่วงนี้นะ เพราะว่าค่อนข้างที่จะเห็นเคสโควิดที่เพิ่มขึ้นนะคะ ก็ต้องระวังรักษาสุขภาพกันให้ดี แล้วก็ขอให้คุณหมอ คุณพยาบาลบุคลากรทางการแพทย์ทั้งหลาย มีสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์นะคะ เนี่ยเห็นไหม คุณจะได้ให้ความช่วยเหลือ คนอื่น แล้วก็ความที่คุณมีความมีน้ำใจนะคะ ชาวลัคนาราศีกันย์ งานในเดือนนี้ของคุณก็จะ ไม่ค่อยถูกปฏิเสธเท่าไหร่ คุณจะไม่ปฏิเสธเขา ไม่ใช่เขามาปฏิเสธคุณนะ คุณนี่แหละ เขาให้อะไรมาคุณก็จะไม่ปฏิเสธเขา แต่บอกได้เลยค่ะ ทำไปเถอะ ส่งผลดีกับคุณในอนาคตนะคะ ให้บริหารให้ดีนะ เพราะว่าคุณจะพักผ่อนน้อย จากการที่หักโหมงานมากเกินไปนะคะ เวลาให้ครอบครัวก็จะน้อยลงด้วย เช่นกัน เนาะ ส่วน เรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีกันย์ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ ค่อนข้างที่จะ มีเรื่องราวให้ช่วยเหลือเกื้อกูลคนในครอบครัว คนรักของคุณนะคะ แล้วก็เกี่ยวข้องกับค่าใช้จ่ายภายในบ้านญาติพี่น้องของคุณค่อนข้างที่จะเยอะ จนบางทีคุณรู้สึกว่าตัวคุณไม่พอที่จะใช้ตัวคุณขาดแคลน ตัวคุณบริหารการเงินของคุณไม่ทันเนี่ยมันเหมือนกับคุณใจดีให้เขามากเกินไปนะคะ ให้หยิบยืมในช่วงนี้ก็อย่าพึ่งจะดีกว่านะคะเขาให้คืนคุณแหละแต่ว่าตอนนี้คุณเดือดร้อนคุณก็ควรที่จะปฏิเสธเขาไปนะคะเพราะมันไม่ใช่ช่วงจังหวะเวลาที่ดีที่คุณจะแบบว่า ให้เขายืมแล้วตัวเองจะสบายเนาะ มันเหมือนกับ เนี่ยตัวเองรู้สึกว่าไม่พอรู้สึก แย่อยู่นะคะไม่ส่งผลดีกับตัวคุณก็อึดอัดใจก็บอกเขาไปตามตรงคุณจะได้สบายใจมากขึ้น มันมีความเป็นเดอะมูนด้วยนะคะ การเงินของคุณคุณรู้สึกว่าแย่มากๆเลยแต่ความเป็นจริงก็คือมันดีอยู่นะคะแค่คุณบริหารให้ดีเพราะว่าคุณให้เขามากเกินไปนั่นเองเนี่ย ใครมาขอคุณก็ให้สองถ้วย เห็นไหมคะสองถ้วย ให้แล้วไม่ทวง ชาวลัคนาราศีกันคะไปตามกลับมานะคะถ้าคุณกลัวว่า คุณตามเองไม่ได้ก็ฝากผู้ใหญ่ไปช่วยตามให้นะคะ เป็นพ่อก็ได้นะ Emperor เนี่ยเป็นพ่อก็ได้เป็นผู้ใหญ่ที่รู้จักกันคนในครอบครัวนี่แหละ เพราะไม่งั้นแล้วคุณก็จะไม่ได้คืนแต่ถ้าเกิดคุณอ่ะคิดซะว่าทำบุญช่วยเหลือเขาก็อีกเรื่องนึงนะคะ ดังนั้นแล้วการเงินบอกได้เลยว่าเหนื่อยหนักก็ได้เงินหนักเช่นกันขอให้บริหารจัดการการเงินของคุณให้ดีก็พอ นะหากใครคิดจะทำอาชีพเสริมนะคะบอกได้เลยว่าทำเกี่ยวกับขนม ของกินของเล่นเด็กๆทำได้นะคะเสื้อผ้าแฟชั่นทำได้ทำของสวยของงามทำเรื่องเกี่ยวกับความรู้สึกคู่รักเนี่ยทำไปเลย นะคะเนี่ยมันมีไพ่เดอะมูนด้วยนะเยียวยา ฮีลลิ่งจิตใจของคนอื่นคุณใช้แล้วคุณรู้สึกยังไงคุณพูดไปตามความรู้สึกของคุณดีหรือไม่ดีแบบไหนควรที่จะใช้กับอะไรนะชาวลัคนาราศีกันบอกได้เลยว่า จะทำให้คุณขายของได้ง่ายขึ้นหรือว่านำเสนอผลงานของคุณในเรื่องการเงินมีทางเข้ามาได้อีกมากขึ้นด้วยนะคะ ต่อมา ในเรื่องเกี่ยวกับ สุขภาพเดือนนี้ของชาวลัคนาราศีกัน อย่างที่บอกนะคะคุณทำทำงานหนักจนคุณไม่มีเวลาพักผ่อนนะชาวลัคนาราศีกันดังนั้นแล้วเนี่ยระบบน้ำภายในร่างกายของคุณค่อนข้างที่จะแปรปรวนโดยเฉพาะระบบฮอร์โมนนะคะ การกินข้าวไม่ตรงเวลานะคะทำให้กระเพาะอาหารเนี่ยมีปัญหา นะ ดื่มน้ำน้อยดื่มน้ำให้เยอะๆหน่อยนะคะ ออกกำลังกายอยู่แล้วเนาะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเรื่องอาหารการกินคุณแค่ต้อง balance ปรับเวลาของคุณให้ดีกินให้ครบหมู่และมีประโยชน์นอนให้เพียงพอ ถึงเวลาหลับก็คือหลับเลิกคิดมากนะคะ ชาวลัคนาราศีกันแล้วคุณจะมีความสุข ส่วน เรื่องที่จะแนะนำก็คือให้ปรับฮวงจุ้ยในบ้านนิดนึงนะให้ปลอดโปร่งโล่งสบายนะคะไฟในบ้านโดยเฉพาะส่วนกลางบ้านเนี่ยถ้าเกิดมันขาดหรือมันสว่างไม่เพียงพอนะก็ขอให้ไปปรับให้สว่างมากขึ้น ระบบน้ำตรงกลางบ้านนะคะถ้ามีน้ำแอร์รั่วแอร์เสีย หรือว่าระบบน้ำหยดระบบท่อให้ระวังไว้ด้วยนะคะก็ไปแก้ไขระบบท่อนิดนึงนะคะดูตรวจตาระบบน้ำในบ้านด้วยนะคะ ส่วน ในเรื่องเกี่ยวกับความรัก คนโสดของชาวลัคนาราศีกันย์บอกได้ว่าในเดือนนี้นะ คุณนะคะจะมีคนรักเก่า หรือเพื่อนเก่าติดต่อกลับเข้ามานะ คนรักคนนี้จะกลับมาในรูปแบบความสัมพันธ์คนเก่าที่กลับมาขอคุณคืนดีกับคุณ แต่ว่าคุณยังรู้สึกว่าคุณไม่มั่นใจว่า คนคนนี้จะดีจริงตามที่คุณ เห็นหรือเปล่านะคะ จะเปลี่ยนไปจากเดิมไหม ก็บอกได้ว่าให้ใช้เวลาศึกษากันให้ดีๆนะคะ เพราะว่าคนคนนี้ค่อนข้างที่จะฝากรอยแผลไว้ให้กับคุณค่อนข้างที่จะเยอะมากเลย นะ ใช้จิตวิญญาณใช้จิตใจของคุณในการที่จะ เลือกพินิจพิเคราะห์เขา แต่สิ่งที่สำคัญก็คือสมองของคุณ ต้องใช้ด้วยในเรื่องความรักนะคะ ใช้ความรู้สึกอย่างเดียวไม่ได้ เนาะ คบเขากลับไปคบเขาไปคืนดีกับเขาเพราะความเมตตา สงสาร มันจะทำให้ เขาและคุณเจ็บทั้งสองฝ่ายนะคะ ส่วน คนที่ไม่ได้มีคนรักเก่ากลับเข้ามานะคะ คนคนนี้คุณจะไปเจอ เขาจากการทำงานออกไปช่วยเหลือผู้อื่นนั่นเองนะคะ หรือเป็นทางออนไลน์นะคะ และเป็นคนที่อยู่ในรูปแบบเป็นผู้ใหญ่กว่า และเป็นคนที่มีหน้ามีตาในวงสังคม ห่างกันค่อนข้างเยอะ ถามว่ามีเด็กเข้ามาไหมก็บอกได้ว่า ในเดือนนี้ก็มีเด็กเข้ามาหาคุณและด้วยเหมือนกัน นะคะ มีทั้งผู้ใหญ่และไพ่และเด็กนะ เป็นไพ่ Emperor แล้วก็เป็นไพ่ Page of Cups นะคะ เด็กก็จะเป็นเด็กที่ต้องดูแลเขาบอกเขาให้ทำอย่างนั้นทำอย่างนี้แล้ว เขาก็จะไปทำตามคำสั่งคุณน่ะ คะขาน่ารักน่าเอ็นดูนะคะ ดูแลเอาใจใส่คุณดีนะชาวลัคนาราศีกันย์ แล้วคุณจะชอบละในสเปคคุณเลยนะ ก็ระวังตบกลุ่มรักเด็กคนนี้นั่นเองนะคะ ดูให้ดีๆนะคะ เพราะว่าคนคนนี้เขาอาจจะเป็นคนที่ ยังเลิกกับแฟนเก่าเขาไม่ขาดนะคะ หาก อยู่ในความสัมพันธ์ที่ยังไม่ชัดเจนตอนนี้ของชาวลัคนาราศีกันย์นะ ก็บอกได้ว่า เดือนนี้คุณค่อนข้างที่จะ ตัดสินใจแล้วว่าคุณจะเอายังไงกับเรื่องความสัมพันธ์ทั้งนี้ แต่ถามว่าจะขาดหรือยัง ก็บอกได้ว่าคุณยังมีความลังเลสงสัยอยู่ว่า สรุปแล้วฉันตัดสินใจถูกหรือตัดสินใจผิดนะคะ บอกได้เลยว่า บางอย่างในความสัมพันธ์ครั้งนี้มันมีการเรียกร้องจากอีกฝ่ายที่มากจนเกินไปจนทำให้ไม่ balance ให้พอดีกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพศไหนก็ตามนะ เพราะมันเป็นไพ่หกเหรียญขึ้นมานะคะ เนี่ยเหมือนกับคุณให้ความสำคัญกับอีกคน หรืออีกฝ่ายอะเรียกร้องมากกว่าอีก อีกฝ่ายหนึ่ง จนทำให้คุณอะไม่สามารถที่จะ บริหารความรู้สึกตัวเองให้ดีได้ ถ้าเกิดมันมากเกินไปจนทำให้คุณเสียงานเสียการนะคะ ในเรื่องความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนี้ แล้วเขาก็ไม่ได้สามารถที่จะ เปลี่ยนแปลงตัวเขาเองได้บอกได้เลยว่าเปลี่ยนไหมไม่เปลี่ยนนะคะเขาไม่เปลี่ยนตัวคุณก็รู้อยู่แล้วว่าตัวคุณก็ไม่มีใครเปลี่ยนคุณได้ถ้าคุณยังเปลี่ยนคุณไม่ได้คุณคิดว่าคุณจะไปเปลี่ยนคนอื่นได้หรอคะไม่มีทาง เนาะบอกได้เลยว่าไม่มีทางนอกจากตัวเขาคิดที่จะเปลี่ยนเองถึงแม้ว่าตัวเขาคิดที่จะเปลี่ยนจริงๆแต่เขามาในสภาวะแบบ กึ่งๆนะคะเขาอาจจะหลอกให้คุณตายใจก็ได้นะ ดังนั้นใช้สมองเยอะๆมากกว่าความรู้สึกนะคะชาวลัคนาราศีกันย์ถึงแม้จะให้ใช้จิตใจของคุณด้วยก็ตามนะแต่ใจของคุณตอนนี้ค่อนข้างที่จะ มองไม่ชัดเจนนะเพราะมันเป็นไพ่ห้าเหรียญนะพอเขามาทำดีกับ คุณหลังจากที่เขาทำร้ายคุณไปแล้วเนี่ยคุณก็จะ ใจอ่อนกับเขาเห็นภาพรวมให้ชัด นะคะเห็นภาพใหญ่มองภาพกว้างต่อไปยาวๆในอนาคตคุณรู้อยู่แล้วว่า คนคนนี้จะเป็นคนยังไงต่อไปนะในเรื่องความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนี้นะคะส่วนคนที่มีคู่แล้วในเดือนนี้นะคะบอกได้ว่า เดือนนี้อาจจะมีการมีปากมีเสียงระหองระแหงกันจากความ ระแวงหึงหวงกันเล็กน้อยนะคะจากการที่มีคนรักเก่า หรือเพื่อนเก่าของเขาติดต่อกลับมาไม่ว่าจะเป็นเพศไหนนะคะเพราะมันเป็นไพ่หกถ้วยมาพร้อมเดอะมูนเนี่ยความสัมพันธ์เขามาแบบไม่ได้ชัดเจนนะมีการหวังผลประโยชน์อะไรบางอย่างจนทำให้คุณเกิด สภาวะการวิตกกังวล ความหวาดระแวง กับความสัมพันธ์ของ ของคนของคุณในครั้งนี้และตัวคุณเองก็ต้องระวังด้วยนะคะเพราะว่า คนคนนี้ เขาเข้ามาแบบ เหมือนกับ ไม่ได้มาในรูปแบบที่ขอเป็นเพื่อนจริงๆมีการหวังผลประโยชน์แอบแฝงจนทำให้ คนรักของคุณ หวาดระแวงคุณได้เช่นกันจนเกิดการมีปากเสียงกันเนาะถามว่าจะปรับความเข้าใจคืนดีกันได้ไหมก็ ค่อนข้างที่จะต้องใช้สติกันมากๆนะคะแล้ว คนคนนี้เขาระแวงแล้วอ่ะ เขาไม่ใช่คนที่จะลืมง่ายๆนะคะแล้วเขาเป็นคนที่สามารถทำอะไรลับหลังคุณได้เสมอนะ เพราะฉะนั้นวางแผนดีๆคิดให้ดีๆนะคะ ก่อนที่จะทำอะไรบานปลายออกไปเกิดเกิดมีจริงๆก็บอกคนคนที่เข้ามาใหม่ให้ชัดเจนนะคะว่าคุณอยู่ในสถานะไหนกับเขาและบอกคนของคุณด้วยว่าอยู่ในสถานะไหนกับเขา นะคะจะได้ หมดสิ้นความระแวงซึ่งกันและกันเนาะ หากเรียกร้องจนเกินไปก็ขอให้ระวังกันนะคะเพราะไม่งั้นแล้วเนี่ยมันจะเกิดอาการน้อยอกน้อยใจกันได้ นะจนความสัมพันธ์ร้าวฉานนะคะส่วนใครคิดที่จะมีบุตรในเดือนนี้ก็บอกได้ว่ามีโอกาส ค่อนข้างที่จะสูงนิดนึงนะคะบางคนเนี่ย ถ้าเกิด คิดที่จะตัดความสัมพันธ์หรือหย่าร้างอ่ะมันเกิดมีการติดกันอยู่ที่เรื่องลูก ห่วงความรู้สึกลูกแคร์ความรู้สึกลูกเท่านั้นเองนะคะถ้าเกิดคุณอธิบายกับเขาให้เข้าใจ เชื่อว่าเด็กเขาก็เข้าใจนะคะ แต่ถ้าเกิดแบบว่า สามารถคุยกันเจรจาประนีประนอมกันแล้วยังอยู่ด้วยกันได้อยู่ก็ ขอให้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงกันดูนะคะ แล้วก็คนที่ยังไม่ได้แต่งงานเป็นครอบครัวนะคะ มีเกณฑ์ที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ขึ้นไปได้อีกระดับหนึ่งถึงขั้นแต่งงานมั่นหมายเนาะ ก็ดีใจกับชาวลัคนาราศีกันย์ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ในเดือนนี้นะคะ จักรวาลต้องการ ให้พรหรือแนะนำอะไรชาวลัคนาราศีกันย์ประจำเดือนกุมภาพันธ์นี้บ้าง เนาะ เรามาดูกัน ใบแรกนะคะ พรแห่งความรักนะคะ คุณเป็นคน ที่มีความรักในตัวเองที่ค่อนข้างสูงนะคะ สัมผัสความรัก ในหัวใจของคุณให้เยอะๆ สัมผัสความรักในตัวเองของคุณให้เยอะๆ ว่า คุณมีความรักในรูปแบบใด และคุณรักตัวเองในรูปแบบใด รักตัวเองมากพอหรือยัง ก่อนที่จะไปรักคนอื่น นะคะ แบ่งปันความรักที่มีในตัวคุณ ที่คุณคิดว่ามากพอแล้ว และเป็นสิ่งดีพอที่จะมอบให้คนอื่นได้เนี่ย ออกไปให้กับผู้อื่นได้รับรู้ นะคะ แล้วก็พรแห่งความสุขนะคะ คุณมีสิทธิ์มีความสุขได้เสมอนะ ชาวลัคนาราศีกันย์ ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะมีความสุข กับตัวเองให้มากที่สุดได้เสมอ แล้วเมื่อคุณมีความสุขพร้อม มีความรักพร้อม คุณถึงสามารถส่งต่อความสุขดีๆที่คุณมีให้คนอื่นด้วยรอยยิ้มที่แจ่มใสและใจจริงนะคะ และจะเกิดประโยชน์สูงสุดกับตัวคุณและคนที่ได้รับไปด้วย นะคะ พรแห่งความอิ่มเอมใจนะคะ อย่างที่บอกนะ การให้เนี่ยทำให้คุณรู้สึกมีความสุข การได้ดูแลเป็นสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขนะ ชาวลัคนาราศีกันย์ แต่ในบางอย่างถ้ามันมากจนเกินไป มันจะกลายเป็นสิ่งที่ทำให้เราเป็นความทุกข์ และกลายเป็นการแบกรับคนอื่นได้ด้วยนะคะ มันก็จะทำให้คุณอึดอัดใจแทนที่คุณจะมีความสุขใจนั่นเองนะ ดังนั้นแล้วก็เมื่อมีความแห่งอิ่มเอมใจและคุณบริหารได้ดีก็ สามารถให้ได้เต็มที่ในแบบที่คุณรู้สึกดีเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ในเดือนนี้ไพ่บำบัดการเงิน นะคะ ต้องการบอกอะไรชาวลัคนาราศีกันย์ ประจำเดือนกุมภาพันธ์นี้บ้างนะคะ ใบแรกนะคะ ความรู้สึกผิดกับความรู้สึกอายนะคะ ในเรื่องการเงินนะ คุณไม่เห็นต้องรู้สึกผิด หรือรู้สึกอายในการที่จะใช้เงิน หรือว่ารู้สึกว่า เออ การที่ฉันซื้อของ ถูกนะคะ แต่คุณภาพดี แล้วใช้เนี่ย มันเป็นการที่ทำให้ฉันอับอายในการที่จะไปเจอหน้าฝูงคน หรือใช้ซื้อของ ใช้เงินฉันซื้อของแพง และรู้สึกผิดว่าโอ๊ยกว่าจะหาเงินมาได้ยากขนาดนี้ เดี๋ยวเงินจะไม่พอใช้นะ คุณคู่ควรนะคะ คู่ควรที่จะใช้เงินเพื่อที่ทำให้คุณรู้สึกดีนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำเรื่องอะไรนะ คุณไม่ต้องรู้สึกผิดหรือไม่ต้องรู้สึกอาย เพราะในทุกๆอย่างคุณทำดีที่สุดแล้ว นะคะ ไม่ต้องกลัวว่า ตัวเองจะเป็นคนไม่ดี ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะไม่รักคุณนะคะ ดังนั้นแล้วรักตัวเองให้เยอะๆนะ รักตัวเองให้เยอะๆนะคะ ไม่ต้องรู้สึกผิด ไม่ต้องรู้สึกอายในทุกๆอย่างเลยนะคะ และใบต่อมานะคะ วิกฤตกับของขวัญนะคะ ไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาเรื่องอะไรนะคะ ในทุกปัญหาที่มีวิกฤตนั้น มักซ่อนของขวัญที่ยิ่งใหญ่ให้คุณเสมอ จงมองหาให้เห็นของขวัญในวิกฤตที่คุณกำลังเจอ ไม่ว่าจะเป็นวิกฤตการเงิน การงาน สุขภาพ หรือความรัก เพราะทุกๆอย่างในนั้นน่ะมีของขวัญที่ยิ่งใหญ่ให้คุณเสมอ ถ้าคุณไม่เจอเหตุการณ์แบบนี้ คุณจะไม่มีวันได้รับของขวัญชิ้นโตที่ทำให้คุณเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณนะคะ และใบสุดท้ายของชาวลัคนาราศีกันย์ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ก็คือ ตั้งเป้า แล้ววางแผนนะคะ อย่าทำตัวเป็นคนเละเทะไร้ระเบียบนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะ เรื่องเงินเนี่ยสำคัญมาก คุณจัดระเบียบคุณจะรู้ว่า เงินของคุณ คุณจะเอาเงินของคุณไปทำอะไร แบบไหนอย่างไร แยกบัญชีให้ชัดเจนนะคะ รวมไปถึงมันจะส่งผลในเรื่องเกี่ยวกับการใช้ชีวิตประจำวันด้วยนะคะ ไม่ว่าคุณจะเผชิญปัญหาอะไรก็ตาม จัดระเบียบตั้งเป้าให้ดีนะคะ อย่าทำตัวเละเทะไร้สาระจนทำให้งานคุณเสีย การคุณเสีย ทำให้คุณกลายเป็นคนที่ดูไร้ความรับผิดชอบนะคะ เดี๋ยวหัวหน้าคุณจะ รู้สึกไม่ดีกับตัวคุณได้เนาะ ขอบคุณที่คอยกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพจอ่านดวงสไตล์ตั๊กแตนและช่องอ่านดวงสไตล์ตั๊กแตนนะคะ ขอบคุณ และขอให้ชาวลัคนาราศีกันย์ประสบความสำเร็จได้กำลังใจดีๆกลับไป มีกำลังใจที่เข้มแข็งและตัดสินใจทุกอย่างได้เด็ดขาดด้วยตัวของคุณเอง อย่างชัดเจนบนพื้นฐานทางที่ถูกต้อง และเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย มีความสุขมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ